โอ้ แม่นบ่ โอ้อุ้ย สวัสดีครับพี่น้องครับสุขูสุคนครับ มาพบพ้อกับ Nongchan Studio นะครับ พี่น้องครับ เป็นเวลาล้นนะครับ พี่น้อง เป็นเวลานานครับ พี่น้องที่จะบ่ได้มีคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้แย่งกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ มีโอกาสครับพี่น้องครับ ได้โอกาสดีครับพี่น้อง มาเยี่ยมมายามน้องไส้ ทางหนองตะไก่ครับ อ่าพานโบครับมื้อนี้ สิพา มาใส่เบ็ดครับพี่น้องครับมื้อนี้ มาเยี่ยมมายามน้องไส้ทั้งหนองตะไก่ หมายเฮาก็เป็นหมาย หนองอ่า
อ่างสีโท
หนองอ่างสีโทครับพี่น้องครับอำนาจเจริญครับ เขตติดกับภูสิงห์นะครับ บรรยากาศโดยรอบครับพี่น้องอากาศดีครับแรงมื้อนี้ครับ โดนเติบแล้วพี่น้องบ่ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะก็ย้อนว่า ภารกิจครับพี่น้องหลายสิ่งหลายอย่างครับ ก็บ่ได้มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อครับพี่น้อง มื้อนี้ เหยื่อเฮาเป็นเหยื่อลูกปลาหมอครับพี่น้องหรือว่าปลาเข็งน้อยนะครับ พานโบเพิ่นมาลองแล้วเพิ่นว่าโอ้เข้าท่าว่าซั่นก็เลย ส่วนมาเฮ็ด คอนเทนต์มันก็นะเพิ่นว่า หาอยู่หากินจักบาทหนึ่งนะครับ นี่ครับ ลูกปลาเข็งนะครับ ปลาเข็งสลับกับปลาขี้เดิด นี่ครับพี่น้อง ห้อยไว้แบบนี้เลยนะครับ อาจสิเป็นจั่งใดก็ ติดตามครับพี่น้องครับ ติดตามเบิ่งผลงาน มื้อแลงนี่แหละครับเดี๋ยว ประมาณห้าโมงกว่าแล้วล่ะ ตะเว็นก็ใกล้จะตกดินแล้วพี่น้องเริ่มค่ำแล้ว ก็ อากาศก็กำลังเหมาะครับ ก็มีพี่มีน้องเข้ามาใส่เบ็ดครับพี่น้อง หาอยู่หากินนะครับ นะ มื้อนี้ พานโบสิโชว์ฝีมือครับพี่น้องหลังจากที่ คลิปก่อนหน้านั้นเฮาไปเยี่ยม นักล่าลุ่มน้ำเซครับพี่น้อง นักล่าลุ่มน้ำเซอยู่บ้านโนนค้อ ผ่านผ่านหยุดครับกะบ่ผิดหวังครับไปมื้อนั้น คลิปนั้นก็โอ้หมานครับปลาคอมีตัวใหญ่นะครับ บัดนี้ข้ามฝั่งมาทาง น้องตะไก่ครับพี่น้อง เพิ่นว่าเอาดวลกับพานหยุดเบิ่งกันนะว่าซั่น ไปที่หมานก็กันเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตใส่ เบ็ดก่อนครับผมมันค่ำแล้วครับเดี๋ยว จังไหนหมอแรงเขาจังมาตามรุ่นกันครับ อันนี้น้ำน้ำไม่ขึ้นแล้วบ่นี่
ครับ มันขึ้น ขึ้นขึ้น
ไปเกาน้ำที่พุ่นบ่
เนี่ยอยู่ร่อง
อืม
ร่องห้วย
ปลาจะขึ้นมานี่แล้ว ถือว่าเป็นไม้เด็ดนี่โอ้ย ไม้กระเด็ดอากาศก็ดีครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นช่วงไทยอ่างครับไทยอ่างห้วยสีโทครับพี่น้อง อืม ปากเลิกๆน้ำขึ้นเพิ่นว่าครับพันโบว่าน้ำขึ้นครับช่วงนี้ ช่วงสัปดาห์ที่แล้วนี่น้ำพอดีพอดีครับ แต่ว่าช่วงสองสามมื้อที่ผ่านมานี่น้ำฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกติดต่อกันต่อเนื่องกันสองสามมื้อครับเฮ็ดให้น้ำขึ้นจักหน่อยครับพี่น้อง เนี่ยกันเนี่ยปลาเข็งหน่อยครับพี่น้อง มีอยู่ดอกจักประมาณสี่ห้าห้าสิบตัวนะครับ ก็ได้ตามรอบสองอยู่รอบหนึ่งรอบสอง กระเสียบโคนหางครับพี่น้องครับ อ่าให้มันดิ้น บ่ตายไงครับปลาเข็ง ฟังทั้งนั้นก็เป็นภูสิงห์ครับพี่น้องครับที่เห็นอยู่เบื้องหน้าครับเป็น อ่า อุทยาน ภูสิงห์ครับ ผาชื่นวารินครับที่ พี่น้อง ชาวอำนาจเฮามาชม วิวสวยๆครับพี่น้องครับ นะครับโซนทางทางทางขวามือผมนี่ครับ เป็นอ่าอุทยานภูสิงห์ครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนครับพี่น้องครับค่ำแล้วครับเดี๋ยว จังมาตามรุ่นกันครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ใส่เบ็ดไปก่อนครับ ให้ยามหนาวบาดนี้เอาพี่น้องครับอัน เดี๋ยวหาเขาใส่เบ็ดแล้วครับเดี๋ยวจะหน่อยเขาจังสิไปเบิ่งเบ็ดครับพี่น้องครับเดี๋ยว พักก่อนเนาะ อันที่ดังไฟเนี่ยมันเป็นว่าผิงไฟได้พี่น้อง
ไอ้ยุ่ง
ได้ยุ่งครับพี่น้องครับยุ่งหลายครับ ได้ยุ่งจักหน่อย อีกจัก กะว่านี่ละรอหมู่เพิ่นมาก่อนครับพี่น้อง หมู่ฟังพุ่นเพิ่นใส่คือกันเนาะ ถ้าไปถาเพิ่นมายามพร้อมกันนะครับ โอ้จีปางนี่เนาะ
ไปงานเนี่ย
เอาพี่น้องครับได้เวลายามเบ็ดแล้วครับพี่น้องนะ มาลุ้นกันครับ สิมี ตัวมีแต้มให้ได้ลุ้นกันบ่รอบแรก เมื่อกี้นี่ไปยามสนทั้งผลครับ อะยังเงียบอยู่ เนี่ยก็ยังสบายดีคือเก่าเนาะลอยน้ำดิ้ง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 อยู่ ใส่ ใส่เลือกจักหน่อยครับพี่น้อง
บริการ
ส่วนใหญ่เหยื่อกับบ่ร้อน เหยื่อปลาปลาเข็งบ่ค่อยร้อน
มองมองไม่
ไปใส่อย่าบ่มองนี่
คือบ่
เห็นเบ็ดบ่
มันเบิ่งบ่ออก เอาเที่ยวนี้เอาอีกเที่ยวหนึ่งพอเนี่ย
หลังนี่เป็นไดหลังนี่นิ่มสิ่งบ่
สิ่ง
อืมนิ่มสิ่ง
ใส่หน่อย
อิจิลี <laughs> นะ ยังเรียนดีอยู่ปลากับเหยื่อก็ได้ เขาไป อือเห็นบ่
ฮะ
ปลาเรียนออกจากฟังนี่มันหัน ปลามันเข้าฟัง
จะบ่มีหลอนพร้อมเด้
อืมบ่ร้อนพร้อม อืมยังสบายดีครับหลังนั้นครับ <laughs> โอ้ยแม่งหยังนี่ คือหลายแท้นี่ หลังนี้ร้อนครับพี่น้อง โอ้ซ้อมไฟ มันอาจจะกินรอบดึกก็ได้ ปี๊บแม่งแม่งหยังวะ เป็นคือจั่งยุงนี่แต่ว่า บ่แม่น น้ำใสเลยพี่น้อง เดี๋ยวนี้พันหยุดเพิ่นยิ้มเปื่อยๆแล้วคันเว้าสู่เพิ่นฟังนี่ คันเว้า คันเว้าสู่พานหยุดฟังนี่ยิ้มเปื่อยๆแล้วเฮ้อเฮ้อเฮ้อล่ะนี่ <laughs> พานหยุดเพิ่นก็ไปตกปลากดบ่จักได้หรือบ่ได้ ช่วงนี้น้ำขึ้นครับตามห้วยตามนี่ ปลากดมันก็ห้วย มีแน่แล้วพี่น้องปลากด ขึ้นล่างไปก่อนโอ้ยพุ่นแม่งหยังพุ่น พุ่นน่ะ เต็มเสือเลย โอ้ สิแม่นว่าแมงเม่าก็บ่แม่น มันโตคล้ายๆตั๊กแตนนี่
มีเขา
เต็มเสือนายพรานเพิ่นนะครับนี่
ปลาเข็งอยู่เก่า แน่นอนครับปลาเข็ง
เอาสวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับ กะ เฮาก็สิมา คู่เบ็ดครับพี่น้อง บรรยากาศริมอ่างยามมื้อเช้าครับ ใส่ลังใด
นั่นน่ะต้นหนาน
โอ้เอาแม่ไปเอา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  โอ้ แม่นบ่ โอ้อุ้ย ปลาอันนั้นตัวนี้บ่
ยังไม่มีแนวตักอยู่
ปลาอันนั้นตัวนี้
เอาไปถูก
ปลากระสูบ เอา แต้มแรกครับพี่น้อง สุดยอดครับปลานี่ก็เพิ่นเอิ้น
ปลาสูบ
ปลากระสูบ มานมานเตรียมแดกมาเนี่ย รอบเช้า จัดไปแล้วแต้มหนึ่งกับพี่น้อง เหยื่อเฮาก็ยัง ห่าวอยู่คือเก่าครับพี่น้อง ยังเต้นดีเนาะห่าวห่าวอยู่ แม่นบ่ ก็ยังเห็นห้อยปลาขึ้นบ่แม่นวะ
เหงื่อ เหงื่อ
เหยื่อเหยื่อดิ้นแห้งคือจังอั่น ปลาติดนี่ บรรยากาศหิมอ่างสีโทยามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ แหล่ง หาอยู่หากินของพี่น้องบ้านเราครับ ไปลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ลุ้นกันยาวๆครับเฮาใส่เบ็ดฮอดพู้นล่ะ โอ้เลิกอยู่เดะถือว่าลงไปใส่เลิกอยู่เดะ คันยามมองนี่ ได้แล้วเนาะ ไป พรานโบ้พาลุยครับมื้อนี้ หลังนี้เหยื่อร่อนบ่
เหงื่อร้อน คือร้อนวะ
ส่วนใหญ่เหยื่อก็ยังสบายดีครับพี่น้อง ยังดิ้นดาวๆดาวๆคือเก่าอยู่ <laughs> เหยื่อปลาเข็งบ่ค่อยร่อน บ่ค่อยเปลืองพร้อม มันทนเดะปลาเข็ง อืม ปล่อยปล่อยคือเก่า อือ ยังนี่เขียดโอ้ยเขียด เขียดกับ
ไอ้สองบางงาง
เขียดกับสู้ชีวิต น้ำมันขึ้นอยู่บ่โบ ไอ้ว่าน้ำขึ้นได้นี่
ฟังให้ก็มิดใช่ไหมดิ
เอาบรรยากาศครับพี่น้อง
แต่บรรยากาศปลาว่าได้
มาเอาบรรยา มาเอาบรรยากาศครับ นี่นะครับพี่น้องหาอยู่หากินกับแบบนี้นะครับมือหมานมือบ่หมานเนาะ รอบที่แล้ว พานโบกว่าหมาน ว่าได้โอ้มีตัวใหญ่ว่าซั่น นี่นะครับการหาอยู่หากิน มันก็มีมือหมานมือบ่หมานคือว่าล่ะครับ เบิ่งปลาขึ้นมาขึ้นมาเล่นน้ำ ปลามันขึ้นมาเล่นอยู่ในอยู่ตรงป่าหญ้าติ โอ้มอไซค์ลงมาได้บ่แถวนั้น
ได้เบิดนั่นแหละ
เอาครับพี่น้องครับเบ็ดก็ คงจะเก็บขึ้นมาใกล้จะเบิดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวนี้พรานโบกำลังไล่ เก็บเบ็ดครับพี่น้องครับก็คงสิได้ คงสิได้แต้มเดียวเนาะพี่น้องเนาะสำหรับทริปนี้ นี่นะครับพี่น้อง บรรยากาศการหาอยู่หากินครับพี่น้องครับ ก็มีมือหมานมือบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศครับพี่น้อง เก็บบรรยากาศการหาอยู่หากินของอ่างสีโท หิมอ่างถ่ายอ่างนะครับเพิ่นเอิ้นว่าถ่ายอ่างนะครับ ก็สิมีพี่น้องเรามาหาอยู่หากินนะครับ เอาลาไปด้วยบรรยากาศเช้านี้ครับพี่น้อง กับอ่างสีโท นะครับ ขอขอบคุณ น้องไส้หลาครับพรานโบ้ครับ ที่ พามา เก็บภาพ บรรยากาศสวยๆนะครับ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผม โอกาสหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับผม